ฮัชเชย คันจมูกจังเลยอะทำไมจามบ่อยจังเลยวันนี้ จัดบ้านยังไงให้ห่างไกลจากโรคภูมิแพ้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ ช่องที่เต็มไปด้วยข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพของคุณค่ะ ออกจากบ้านเนี่ยพวกเราดูแลตัวเองกันดีอยู่แล้ว เพราะเรารู้ว่าภายนอกบ้านเนี่ยมันมีมลภาวะมากมาย ไหนจะโรคระบาด ไหนจะฝุ่นละอองต่างๆ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ หลายๆคนก็ใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงในสถานที่ที่มีฝุ่นละอองอยู่แล้ว เพื่อไม่ให้เกิดอาการโรคนี้ค่ะ โรคภูมิแพ้นั่นเองนะคะ แต่เพื่อนๆทราบไหมคะว่าบางทีต้นตอของการที่ทำให้เกิดโรคภูมิแพ้หรืออาการภูมิแพ้กำเริบเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่จากมลภาวะนอกบ้าน แต่อาจจะเกิดจากสิ่งที่อยู่ในบ้านเราก็ได้นะคะ เช่นนะคะไรฝุ่นเชื้อราแมลงต่างๆ แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่อยู่ในบ้านของเรานั่นเองค่ะ วันนี้แม่จ๋านะคะ มีข้อมูลดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆค่ะ จัดบ้านอย่างไรนะคะ ให้ห่างไกลจากโรคภูมิแพ้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะคะ อย่าลืมแชร์และแบ่งปันคลิปนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นของเราได้ทราบข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพด้วยค่ะ การให้เท่ากับได้รับนะคะ ถ้าแชร์กันแล้วไปฟังกันเลยค่ะ โรคภูมิแพ้นะคะ เกิดจากการที่ร่างกายค่ะ มีปฏิกิริยาต่อสารก่อภูมิแพ้ที่เข้าไปในร่างกายนะคะทำให้มีอาการแพ้ค่ะ เช่น มีอาการไอ จาม คัดจมูก น้ำมูก น้ำตาไหล บางคนอาจจะมีอาการคันรอบดวงตา ระคายเคืองนะคะ บริเวณใบหน้า มีผดผื่นคันแดงตามตัวตามผิวหนังนะคะ หรือถึงขั้นอาจจะมีผิวหนังลอกอักเสบ หรืออาจแพ้รุนแรงถึงขั้นท้องร่วง แน่นหน้าอก หายใจไม่ออกก็มีนะคะ สาเหตุนะคะของภูมิแพ้ก็มีใหญ่ๆด้วยกันสองสาเหตุค่ะ สาเหตุที่หนึ่งนะคะก็เกิดจากกรรมพันธุ์ค่ะ ถ้าครอบครัวไหนนะคะที่มีคุณพ่อหรือคุณแม่หรือมีญาติสายตรงนะคะ ที่ป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ต่างๆ ส่วนใหญ่แล้วก็สามารถถ่ายทอดได้ทางพันธุกรรม รุ่นลูกรุ่นหลานก็อาจจะมีอาการภูมิแพ้ได้เช่นเดียวกันค่ะ และสาเหตุที่สองก็เป็นอีกสาเหตุใหญ่ๆ ก็คือจากสภาพแวดล้อม หรือจากการได้รับสารกระตุ้นภูมิแพ้ต่างๆนะคะ ที่ทำให้ร่างกายเกิดอาการแพ้ค่ะ สารต่างๆนะคะ ก็เช่นฝุ่นละออง ไรฝุ่น แบคทีเรีย ขนสัตว์ ละอองเกสร แล้วก็เชื้อรา หรือแมลงต่างๆนะคะ แล้วแต่ว่าแต่ละคนนั้นจะแพ้สารกระตุ้นอะไรค่ะ เพราะว่าสารกระตุ้นหลายๆอย่างที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะมลภาวะด้านนอก แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ มักจะมาจากสิ่งที่อยู่ในบ้านนั่นเองค่ะ ก็ได้แก่เชื้อราค่ะ ซึ่งสามารถพบได้ทั้งในบ้านนอกบ้าน เชื้อราในบ้านนะคะ มักจะพบบริเวณมืดๆค่ะ แล้วที่ที่มีความชื้น เช่นนะคะ ห้องน้ำ ห้องครัว เมื่อหายใจเอาสปอร์ของเชื้อราเข้าไปนะคะ ก็จะเกิดอาการคัดจมูก เนื่องจากสปอร์นะคะ มีขนาดเล็กมากเลยค่ะ มันนะคะอาจจะเล็ดลอดเข้าไปในปอด ทำให้เกิดโรคหอบหืดได้ค่ะ สาเหตุที่สองก็คือไรฝุ่นค่ะ ไรฝุ่นเนี่ยเป็นแมลงนะคะ ตัวเล็กๆค่ะ ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ แต่จะปะปนอยู่กับฝุ่นตามพื้นบ้าน โดยเฉพาะนะคะ ในห้องนอน ที่นอน หมอน พรม เฟอร์นิเจอร์ในบ้านนะคะ ไรฝุ่นเนี่ยชอบอาศัยในที่อับชื้นแล้วก็อบอุ่นค่ะ มูลของไรฝุ่นนะคะ สามารถฟุ้งกระจายได้ง่าย และลอยเข้าสู่ทางเดินหายใจของเราในขณะที่เรานอนหลับค่ะ เป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจแล้วก็ภูมิแพ้นะคะ สาเหตุที่สามค่ะ แมลงนะคะ รวมไปถึงเศษของแมลง และอีกตัวการสำคัญก็คือเจ้าแมลงสาบค่ะ เจ้าแมลงสาบแล้วก็เศษแมลงนะคะ อาจจะเข้าสู่ร่างกายนะคะ โดยการสูดหายใจเข้าไปค่ะ ซึ่งมักจะก่อให้เกิดภูมิแพ้ทางเดินหายใจ เช่นโรคหืดแล้วก็โรคจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ค่ะ สาเหตุที่สี่ก็เป็นสาเหตุใหญ่เหมือนกันค่ะ ก็คือสัตว์เลี้ยงในบ้านค่ะ จะเกิดอาการจากการแพ้ขนของสัตว์ค่ะ เช่นขนสุนัข ขนแมว แต่สารสำคัญนะคะที่ทำให้เกิดการภูมิแพ้ก็คือโปรตีนที่อยู่ในเศษขี้ไคล เศษน้ำลาย แล้วก็ปัสสาวะของสัตว์เลี้ยงค่ะ โดยสัตว์เลี้ยงหลายชนิดนะคะ มีโปรตีนเหล่านี้อยู่ค่ะ แล้วก็ทำให้หลายคนนะคะ มีอาการภูมิแพ้ หลังจากที่ไปสัมผัส ไปจับ แล้วก็ไปเล่นกับสัตว์เลี้ยงค่ะ สาเหตุที่ห้านะคะ ก็มาจากละอองเกสรจากหญ้าแล้วก็วัชพืชค่ะ บ้านไหนนะคะที่มีสวนแล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้นะคะ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการก่อภูมิแพ้ได้ค่ะ ถ้าหากว่าผู้ป่วยคนนั้นมีอาการแพ้ละอองเกสรจากพืชนะคะเพราะโดยปกตินะคะ ละอองเกสรเนี่ยจะลอยอยู่ในอากาศนอกบ้าน แล้วก็ถูกลมนะคะ พัดพามาติดตามมุ้งลวด หรืออาจจะหลุดลอดเข้ามาในบ้านได้ ถ้าผู้ป่วยคนไหนแพ้ละอองเกสรพวกนี้ก็จะเกิดอาการภูมิแพ้ขึ้นค่ะ มันมีวิธีค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ หนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องการเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ค่ะ การเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์นะคะ เน้นที่ไม่มีขามีบานเปิดปิดได้ค่ะ เพราะว่าตู้เตียงจะวางแนบสนิทกับพื้นค่ะ แล้วก็จะช่วยลดปัญหาฝุ่นที่สะสมอยู่ใต้เตียง แต่ถ้าอยากได้เฟอร์นิเจอร์แบบขาลอยนะคะ ควรเป็นขาที่สูงพอให้อุปกรณ์ดูดฝุ่น หรือไม้ม็อบยื่นเข้าไปทำความสะอาดใต้เฟอร์นิเจอร์ได้ค่ะ ตู้เก็บของหรือตู้โชว์นะคะ ควรเป็นแบบที่มีบานปิดค่ะ เพื่อป้องกันฝุ่นละอองนะคะ จะเข้าไปจับตามสิ่งของที่วางอยู่บนชั้นโชว์นะคะ สองนะคะ เลี่ยงการใช้พรมในการจัดบ้านค่ะ เพราะนอกจากจะไม่เหมาะกับสภาพอากาศแล้วนะคะ พรมเนี่ยยังเป็นที่ที่สะสมของฝุ่นละออง ไรฝุ่น และสารก่อภูมิแพ้อื่นๆด้วย แต่ถ้าอยากแต่งห้องด้วยพรมนะคะ ก็ควรเลือกใช้เฉพาะในห้องที่มีเครื่องปรับอากาศค่ะ แล้วก็หมั่นที่จะทำความสะอาดนะคะ ดูดฝุ่นแล้วก็นำไปซักเป็นประจำค่ะ สามนะคะ ควรจัดบ้านให้มีแสงแดดส่องเข้ามาถึงค่ะ เพราะว่าแสงแดดนะคะจะช่วยฆ่าเชื้อราได้บางส่วน แล้วก็ยังช่วยให้บ้านนะคะไม่อับชื้น เพราะฉะนั้นนะคะจึงควรมีหน้าต่างที่เปิดม่านให้แสงแดดเข้ามาได้ด้วยนะคะ ไม่ควรจัดของหรือเฟอร์นิเจอร์ให้บังหน้าต่างค่ะ แล้วก็ควรจะเปิดห้อง เปิดหน้าต่างให้อากาศได้ถ่ายเทเข้ามาในห้องบ้างนะคะ เพื่อเป็นการระบายอากาศค่ะ สี่นะคะ เลือกใช้ผ้าม่านหรือปลอกโซฟาชนิดที่สามารถถอดไปซักทำความสะอาดได้ค่ะ เพราะว่าผ้าม่านแล้วก็โซฟาเนี่ยเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่อาจจะลำบากในการทำความสะอาด หลายบ้านนะคะจึงไม่ยอมทำความสะอาดค่ะ จึงทำให้เป็นแหล่งสะสมของสารก่อภูมิแพ้ในบ้านได้นะคะ วิธีจัดบ้านให้ห่างไกลภูมิแพ้ก็คือ ควรเลือกโซฟาที่มีปลอกสามารถถอดออกมาซักได้ ส่วนผ้าม่านนะคะ ถ้าไม่อยากซักออกมาทำความสะอาดเนี่ย ควรเลือกผ้าม่านชนิดที่เป็นบานมูลี่ค่ะ ที่สามารถเช็ดทำความสะอาดได้นะคะ ห้านะคะสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆ ก็คืออุปกรณ์เครื่องนอนค่ะ ควรเลือกชนิดที่เป็นวัสดุสังเคราะห์นะคะ อย่าไปเลือกใช้วัสดุที่เป็นนุ่น ฟองน้ำ ขนนก ผ้าขนสัตว์ ผ้าสำลี เพราะวัสดุต่างๆเหล่านี้นะคะ จะทำให้เกิดการสะสมของสารก่อภูมิแพ้ค่ะ แล้วก็ฟุ้งกระจายไปในอากาศ ซึ่งเมื่อสูดดมเข้าไปนะคะ อาจทำให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจได้ ส่วนวัสดุที่เป็นวัสดุสังเคราะห์นะคะ จะสามารถทำความสะอาดได้ง่ายกว่าค่ะ หกนะคะ ไม่สะสมของที่เก็บฝุ่นค่ะ เช่นนะคะ สิ่งของที่มีขนฟูนะคะ ก็ได้แก่พรมปูพื้น ตุ๊กตา หรือข้าวของที่มีขนค่ะ เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ถือเป็นแหล่งเก็บฝุ่นชั้นดีมากๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรจะหลีกเลี่ยง เพื่อป้องกันการกักเก็บฝุ่น หรือถ้าชอบมากๆ ก็เลือกแบบที่มีขนสั้นแทนค่ะ เพราะจะช่วยลดการเก็บฝุ่นได้มากกว่าเลยนะคะ แล้วก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายด้วยค่ะ และที่สำคัญถ้าเป็นตุ๊กตาสำหรับเด็กๆนะคะ ควรหมั่นซักทำความสะอาดบ่อยๆ อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ เจ็ดนะคะ บ้านไหนที่รักสัตว์เลี้ยงสัตว์นะคะ ควรจัดโซนสำหรับน้องๆให้เรียบร้อยนะคะ ควรแยกโซนให้ชัดเจนค่ะ โดยเฉพาะถ้าแพ้ขนแมว ขนสุนัข ขนสัตว์นะคะ ต้องจัดให้เขามีที่อยู่โดยเฉพาะ ไม่ปล่อยให้สัตว์เลี้ยงวิ่งเล่นไปทั่วในบ้านนะคะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ควรนำสัตว์มานอนด้วยเด็ดขาดเลยนะคะ แปดค่ะ หมั่นซักผ้าปูที่นอน ปลอกหมอน ผ้าม่านต่างๆนะคะ อย่าปล่อยจนฝุ่นจับค่ะ เครื่องนอนต่างๆนะคะ เช่นหมอนผ้าห่มนะคะ จะเป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรีย เชื้อโรค เหงื่อ แล้วก็เซลล์ผิวหนังที่หลุดร่วงนะคะ และสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็จะกลายเป็นอาหารชั้นดีของไรฝุ่นเลยค่ะ ทำให้ไรฝุ่นนะคะ เติบโตได้ดี เพราะฉะนั้นจึงควรดูแลให้สะอาด แล้วก็ปราศจากฝุ่นอยู่เสมอนะคะ ใช้น้ำร้อนในการซักค่ะ เพราะอุณหภูมิน้ำที่ ห้าสิบห้า องศาขึ้นไปนะคะ สามารถฆ่าไรฝุ่นได้ค่ะ เก้า นะคะหมั่นล้างแอร์เป็นประจำค่ะ เพราะว่าแอร์นะคะ เป็นต้นกำเนิดของอากาศ แล้วก็ลมต่างๆที่จะพัดเข้ามาหาเรานะคะ จากที่เมื่อก่อนอาจจะเคยล้างปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะคะ ถ้ามีใครป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ในบ้านนะคะ ควรจะล้างฟิลเตอร์แอร์นะคะ ทุกๆ หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะ ตอนนี้นะคะ การล้างแอร์ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วนะคะ มีคนออกมาสอนออกมาแชร์มากมายเลยค่ะ ในโลกโซเชียลแล้วก็ใน YouTube นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไป search ดูได้ค่ะ ล้างด้วยตัวเองก็ได้นะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ อาจจะมีการใช้เครื่องฟอกอากาศช่วยด้วยนะคะ เพราะว่าเครื่องรุ่นใหม่ๆนะคะ จะมีระบบดักจับสิ่งแปลกปลอมในอากาศที่ละเอียดมากขึ้นค่ะ จะช่วยให้ผู้ที่มีอาการหอบหืด หรือว่าผู้ที่แพ้เกสรดอกไม้ เกสรหญ้าต่างๆเนี่ย มีอาการน้อยลงนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สิบ เทคนิคการจัดบ้านให้ห่างไกลจากโรคภูมิแพ้นะคะ แม่จ๋าก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆบ้านที่มีบุคคลในบ้านป่วยเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ อย่าลืมว่าบ้านนั้นเป็นที่ที่เราพักอาศัยอยู่และใช้ชีวิตอยู่มากที่สุด เพราะฉะนั้นโรคภูมิแพ้จะดีขึ้นหรือว่าแย่ลง สิ่งแวดล้อมในบ้านก็เป็นส่วนสำคัญมากๆเลยค่ะ ลองไปจัดดูนะคะ แล้วได้ผลอย่างไรบ้าง อาการดีขึ้นอย่างไรบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาแบ่งปันกันบ้างนะคะหากชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันให้เพื่อนๆคนอื่นของเราได้ทราบด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพ กดติดตามช่องพยาบาลแม่จ๋าไว้เลยค่ะ ขอให้พวกคุณทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ ห้านะคะ เลือกอุปกรณ์เครื่องนอนที่เป็นวัตถุ ห้านะคะ เลือกห้านะคะสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆ ก็คืออุปกรณ์เครื่องนอนค่ะ